สวัสดีสวีดัตเพื่อนๆชาว FC ยามเย็นนะจ๊ะที่รัก วันนี้บอกเลยมีนางฟ้าเข้าบ้านนะครับ ก่อนรับชมคลิป วันนี้เราอยู่กับพ่อบ้านนะครับสวัสดีครับ วันนี้สองคนนะผลงานที่ร้านเยอะมากนะครับน้องๆก็เฝ้าร้านแล้วก็ส่งรถกันด้วยนะครับ ก่อนรับชมคลิปนะครับ ผมสถานที่ตั้งนะครับ เราอยู่ที่ถนนนะครับเลียบทางด่วนโรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรีนะครับ ผมอยู่ที่พระราม2นั่นเองไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับ ผมไปมาเยี่ยมเยียนกันได้นะจ๊ะวันนี้นะครับ ยามเย็นเพื่อนๆนะรีบจัดเลยนะเมื่อกี้เรามี CR-V ไปคันหนึ่งแล้วนะครับ588สวยๆเลย นี่ยังแรมเลยนะครับ นี่อีกหนึ่งคันกันเพื่อนๆนะ วันนี้เรามีเป็น Toyota Harrier นะเพื่อนๆนะ ปี 2004 ออโต้นะครับ รถสวยมากๆนะ สีดำเงางามวุบวิบ นี่เพิ่งมาถึงนะ ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดเลยเพื่อนๆนะ มาแบบไหนก็รีบเอามาฝากกันเพื่อนๆนะ นี่ฮะอย่างสวยเลยนะ โอ้โหรถ บอกเลยว่าอย่างงามนะครับ แล้วก็เป็นไฟฟ้าทั้งคันด้วยนะครับ ฝาท้ายก็เป็นไฟฟ้าด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะเปิดให้ดูครับเดี๋ยวเราดูคร่าวๆกันไปก่อนนะครับ ใครกำลังหาอยู่นะบอกเลยไม่แพงด้วย200,000 กว่าบาทเพื่อนๆ สวยๆกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ นี่ฮะยังแรมยังแรมเพื่อนๆ สวยจริงๆ ยังแรมจริง ๆ กันเลยทีเดียวเชียวนะจ๊ะขอดูภายในหนะครับพ่อบ้านครับ คราวนี้ลืมบอกเป็นซันรูฟนะครับ3ตอนด้วยนะครับ สไลด์ทั้งบานเลยนะครับแผงข้าประตูก็สวยงามนะครับ แล้วก็สวิตช์กระจกนะครับ แล้วก็เซ็นทรัลล็อก นี่ฮะยังใช้ได้ปกติเลยนะครับผมเบาะหนังสวยสะอาดแล้วก็เป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะจ๊ะขอฟังเสียงนิดนึงครับพ่อบ้าน หัวมืดแล้วต้องเร่งนิดนึง นี่ครับผม เดี๋ยวโชว์สักนิดนึงนะฮะเดี๋ยวขอดับเครื่องนิดนึงครับพ่อบ้านครับพอเราดับเครื่องปุ๊บเนี่ยพวงมาลัยจะยกออกเองนะครับ นี่ครับพอลงจากรถเนี่ยมันจะไม่ติดหัวเข่านะครับ ก็สามารถใช้งานได้อย่างคล่องแคล่วว่องไวกันเลยทีเดียวเชียวนะอ่ะขออีกสักครั้งครับพ่อบ้านครับ นี่ครับแค่เสียบกุญแจนะครับสตาร์ทก็นิ่มนวลแล้วเพราะปกติเราจะนั่งก่อนถูกไหมฮะแล้วเราสตาร์ทรถพวงมาลัยก็ปรับลงมาที่ standard ปกติ เราดับเครื่องปุ๊บนะครับพวงมาลัยก็จะยกขึ้นนะครับ auto เลยเพื่อที่จะลงได้อย่างสะดวกสบายนะครับผม เบาะหนังสวยสะอาดเลยเพื่อนๆนะ นี่ครับ แล้วก็เบาะไฟฟ้านะครับ คู่หน้ากันเลยทีเดียวเชียว พ่อบ้านส่งสัญญาณมาอยู่นะฮะขอโทษที <laughs> ล็อกประตูอยู่นะครับพ่อบ้านนะครับขอนิดนึงฮะเดี๋ยวลองปรับเบาะไฟฟ้าพร้อมซิว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเลื่อนหน้านะฮะ ถอยหลังครับ นี่ที่พิงหลังนะครับ แม่สนุกกันน่าดูนะฮะโอเค เรียบร้อยนะครับพวงมาลัยก็เป็น multifunction นะครับ แล้วก็เป็น ABS Airbag ด้วยนะครับ มี volume ให้ด้วยนะครับ Cruise Control นะครับด้านข้างนะครับ เยอะจริงๆนะฮะแล้วก็กระจกปรับข้างไฟฟ้าด้วยนะครับเรือนไมล์สวยงามนะเพื่อนๆนะ ไมล์ก็170,000เศษๆถ้าจะไม่ผิดในเล่มทะเบียนน่าจะมือเดียวด้วยนะครับคอนโซลกลางสวยงามนะครับลายมงลายไม้นะครับ เครื่องเงียบนะครับน่าใช้มากๆ ไปฝั่งนู้นกัน แผงประตูข้างก็สวยงามนะ ไฟสองเท้าก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับ ลายไม้โดยรวมเนี่ยก็ยัง ไม่มีแตกหักอะไรนะครับซิปกระจกนะครับ ไฟฟ้าเนี่ยใช้ได้นะครับทุกบานเลยนะครับ คอนโซลสวยนะเป็นแอร์แบ็กด้วยนะครับอย่างที่บอกนะครับเนี่ยฮะ ตัวนี้เป็นอุณหภูมิแยกนะครับแล้วก็เป็นแอร์ดิจิตอลด้วยนะครับ หน้าจอเป็น Android นะครับหัวเกียร์นะครับลายไม้สวยๆกันเลยทีเดียวเชียวช่องเก็บของก็ใช้งานได้นะ นี่ครับผมที่วางแก้วน้ำนะก็ยังสวยสะอาดอยู่นะครับพนักแขน ใช้ได้นะทั้งสองฝั่งเลยนะครับฝั่งคนนั่งกับฝั่งคนขับ นะครับสวยๆเบาะหนังแท้นะเพื่อนๆนะจริง นี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะมาแบบสดๆหมาดๆกันเลยทีเดียวเชียวแผงประตูนะครับ เบาะหนังนี่หมังเดิมจริงๆนะเพื่อนๆนะ นี่ฮะอาจจะมืดไปสักนิดนึงแต่เห็นนะครับ พนักแขน หลังกดปุ่มปุ๊บก็สามารถวางแก้วน้ำได้เหมือนกันนะอ่ะพ่อบ้านปิดเลยครับผม ซันรูฟ3ตอนนะอุ้ยลืมให้ดูเลยนะครับนี่ฮะซันรูฟนี่คือเปิดสไลด์ปิดเปิดได้นะครับเพื่อนๆนะสวยๆนะวันนี้ไปเร็วนิดนึงนะจะมืดนะ ท้ายนี่เป็นไฟฟ้านะครับทั้งเปิดทั้งปิดเลยนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวมาดูพร้อมกันก่อน ก็ยังสวยสะอาดนะ อาจจะมีฝุ่นหน่อยนะครับมาสดๆร้อนๆเลยนะครับแล้ว2ตัวนี้ก็สามารถดึงแล้วก็พับลงมาได้เพื่อเพิ่มพื้นที่การใส่ของได้อย่างยาวเลยนะเพื่อนๆนะครับ Toyota Harrier Lexus พวกนี้บอกเลยว่ายาวมากๆนะเพื่อนๆนะนี่ถ้าพับลงไปเนี่ยบอกเลยต้องมี2 เมตรกว่าจริงๆนะฮะข้างๆเป็นกำมะหยี่นะครับ ก็ ไฟห้องท้ายนะครับนี่กำมะหยี่นะครับไม่ได้เลอะอะไรนะครับมือลูบก็จะเป็น รอยเฉยๆนะครับ สวยงามฝาเฝอเดิมนะครับไล่ฝ้านะครับใช้ได้นะครับนี่ฮะที่บอกเป็นไฟฟ้าเพื่อนๆนะ ชงแวบ ยังแหลมยังแหลมกันเลยทีเดียวเชียวกรึบ อย่างเนียน มาห้องเครื่องดีกว่ามืดละ ภาษี68เพื่อนๆใช้กันยาวถึงศตวรรษหน้ากันเลยทีเดียวเชียว สีดำเงางามวุบวิบห้องเครื่องก็สวยสะอาดนะครับคานหน้าก็เดิมกันเลยทีเดียวเชียวนะเพื่อนๆ นี่ฮะ สวยงามนะครับฝาเครื่องก็ยังสวยอยู่นะครับบอกเลยว่าสวยสะอาดนะแล้วก็เดิมอย่างมากๆเพื่อนๆนะ แจมแหววโอเควันนี้มืดพอดีพ่อบ้านขอบคุณมากๆนะครับเป็นโชคอัพด้วยนะครับฝากโบยังใช้งานได้อยู่เลยนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าจะแจ่มแหววแค่ไหนนะครับเวลาวิ่ง แม่สวยเรียบหรูดูแพงกันเลยทีเดียวเชียว Toyota Harrier ปี 2004 ออโต้ 3.0 นะเพื่อนๆนะท็อปสุดนะครับแล้วก็เป็นซันรูฟ3ตอนด้วยนะครับ ไฟท้ายนี่คือตัวไฮบริดเลยนะ สวยเลยเนี่ยทำไปเล่นไป 200,000 กว่าบาทนะเพื่อนๆมาแล้วจ้ะ มาแล้วจ้ะ Toyota Harrier สวยๆ ปี 2004 ออโต้ 3.0 นะครับ ซันรูฟ3ช่องเพื่อนๆจ๋าล้อแม็กยางใหม่ ภายในสวยสะอาดนะครับปล่อยฟ้าคู่หน้าด้วยนะครับ แล้วก็พวงมาลัยเป็น cruise control ด้วยนะครับ บอกเลยว่าสวยจริงๆคันนี้ เรียบหรูดูแพงแต่ราคาถูกนะ พีพีจัดให้ 200,000 กว่าบาทได้รถแบบนี้เพื่อนๆจ๋า ไม่ต้องรีไม่ต้องรอแล้วนะจ๊ะ วันนี้อยู่คนเดียวกันเลยทีเดียวเชียว คันนี้รับไปเลย 285,000 บาทพอเพื่อนๆสวยมากๆ ราคาถูกสุดๆนะครับ ต้องรีบแล้วนะฮะครับวันนี้พี่พีก็มีรถมานำเสนอเยอะแยะมากมายนะครับ วันนี้อยู่คนเดียวก็เลยอาจจะดูวุ่นๆไปหน่อยนะครับน้องๆติดภารกิจกันเยอะมากเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้เรานะครับจะได้เป็นรถสวยๆนะครับ ดีๆมาฝาก FC กันนะจ๊ะ ช่วงนี้ก็ขายดีมากๆเลยนะครับ FC ที่ยังไม่ได้รถก็แวะเวียนมาเยี่ยมชมกันได้นะครับสถานที่ตั้งอยู่ที่ถนนเลียบทางด่วนนะครับเนินสวนกุหลาบธนบุรีนะจ๊ะพระราม2ไม่ไกลไม่ไกลฝากด้วยนะครับผมมีอะไรก็ติดตามทางช่องเพจร้านแล้วก็ดูในวิดีโอได้นะครับ ติดใจราคาตรงไหนอย่างไรเนี่ยก็โทรมาสอบถามพี่พีได้นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า